ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นศูนย์นะครับ เจาะก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ สี่นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นสี่นะครับ เจาะก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สองและก็สี่ สามนะครับ เรามาดูผลของเมื่อวันที่สิบกันบ้างนะครับ ในวันที่สิบฮานอยมัดรวมเด่นแปดนะครับผมเน้นแปด สาม แปด เจ็ด แปด แปดนะครับ แล้วก็ฟันแปด เจ็ดนะครับ ก็ แปด เจ็ดไม่มามาแปด แปดนะครับโอ้โหอีกแต้มนึงอีกแล้วนะครับฟันอะไรก็แล้วแต่วิ่งแต้มตลอดโอ้ เสียดายเลยนะครับ แล้วก็ฮานอยคู่มิตรนะครับก็เด่นแปดเหมือนกันนะครับ แต่ผมฟันให้แปด สามนะครับเน้นแปด เจ็ดอ่าแปด สามกับแปด เจ็ดนะครับโอ้โหมาสักแปด ห้านะครับ ก็ หายวุบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าตัวที่ผมเน้นให้หนึ่งตัวนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้อะไรนะครับแปลกๆจังนะครับ ส่วนมากจะวิ่งแต้มตลอด ฝันนั้นหนึ่งสองออกออกหนึ่งสาม ฝันหนึ่งห้าออกหนึ่งหกนะครับอืม ผลคำนวณแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่วิ่งแต้มตลอดนะครับโอ้ย ก็เสียดายอยู่นะครับที่ว่าเขาไม่ยอมให้ตรงๆสักทีนะครับฟันตัวอะไรก็ให้วิ่งแต้มหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มขึ้นหนึ่งแต้มนะครับโอ้ ก็วันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ว่าผมก็จะไม่เน้นตัวเด่นให้นะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็จะ เน้น ตัวเด่นให้นะครับ ก็จะ ฮานอยมัดรวมนะครับเด่นศูนย์นะครับ เน้น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ สี่นะครับ ปันศูนย์ สี่นะครับ ฮานอยคู่มิตรนะครับ เด่นสี่นะครับ สี่ หนึ่งกับสี่ สองนะครับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ผมฟันสี่ หนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ